สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แขก คำผกา ทางช่องลบคลิปทั้งหมด แขก คำผกา สโป๊คดาร์ก ทางช่องลบคลิปทั้งหมด วันที่ 6 กรกฎาคม 65 แขก คำผกา พิธีกรและนักเขียนชื่อดัง สโป๊คดาร์ก ทีวี ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่ากรณี สโป๊คดาร์ก ลบรายการ #โค้ชแขก ทางช่อง YouTube และ Facebook แขกขอโทษและเสียใจมากค่ะ แต่มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของรายการคือ สโป๊คดาร์ก แขกเป็นเพียงคนทำคอนเทนต์ สิ่งที่แขกเสียความรู้สึกคือ supporter จ่ายเงินให้เราโอนเงินให้รายการ แต่วันนี้พวกเขาย้อนกลับไปดูรายการไม่ได้ หลายๆร้านที่เราไปถ่าย เขาตอบแทนเราด้วยการโอนเงินมาสนับสนุนอย่างมาก วันนี้คอนเทนต์เขาหายไป เสียใจที่สุดคลิปน้ำพริกนิตยา ที่คนให้กำลังใจเราด้วยการโอนเงินมาสนับสนุนถล่มทลายก็หายไปด้วย แขกไม่เสียใจที่ถอดรายการไปแบบฟ้าแลบฟ้าผ่า แต่เสียใจที่ไม่เคารพการสนับสนุนของแฟนรายการ ขอเงินสนับสนุนจากคนดู อ้างว่าวิกฤต ช่องจะไปต่อไม่ได้ แต่เอาคอนเทนต์รายการออกจากช่อง RIP ค่ะ งานนี้หลังจากที่แขก คำผกาโพสต์ก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นทันที หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างไรก็ตามมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า คิดว่าคงเพราะที่ตอนแขกไปวิจารณ์เขา ตอนเขาบอกว่าเห็นใจคนเชียร์เพื่อไทยที่ไม่มีตัวเลือกอื่นให้เลือก แล้วพี่แขกก็บอกว่าไอ้นิสัยแบบสลิ่มมันแก้ไม่หายจริงๆ ตอนนั้นพอได้ฟังก็คิดในใจว่าต้องจบไม่สวยแน่ และหลังจากวันนั้นก็เงียบๆไป อันนี้แค่เดาว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องนี้ แต่ก็ต้องรอฟังจากอีกฝ่ายว่าเพราะอะไร ซึ่งแขก คำผกาก็ตอบกลับว่าใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังตอบด้วยว่าเลิกคบ พอมีแฟนคลับบอกว่า หวังว่าคงไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ ชอบทั้งสองฝ่าย แขก คำผกาจึงตอบกลับไปว่าทะเลาะค่ะ และยังบอกว่าเกลียดเราได้นะ แต่ทำแบบนี้กับ supporter เราไม่โอเค ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ